คือเป็นใบอยู่นี่มีใบไผ่หลายผมก็เอาใบไผ่ใส่ก็ได้ครับ ใบไผ่ก็ได้ คือบ่ต้องย้านไฟดับเลย ครับ สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ มาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มอีกแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ด กระป๋องไล่ยุงครับ เป็นกระป๋องที่ ผมประยุกต์จาก รุ่นพี่อีกเอ้ยไม่ใช่บ่แม่นรุ่นพี่ครับเป็น ที่ผมเบิ่งใน YouTube อีกรอบนึงครับ เพราะว่าผมเบิ่งใน YouTube ที่เป็นแบบนี้ครับ กระป๋องตัวนี้ กระป๋อง สามจุดห้า ลิตรครับ เพิ่นสิเจาะ ฝาครับเจาะฝา เจาะฝาที่ตัวนี้ครับ แล้วก็เจาะล่างครับ เพื่อที่จุดไฟด้านนี้ครับ ปัญหา ปัญหาที่พ้อคือ จุดไฟยากครับสำหรับผมครับ สำหรับผมจุดไฟยากแต่สำหรับผู้อื่นผมบ่แน่ใจครับแต่ว่าสำหรับผมผมว่า มันหลายขั้นตอนครับเพราะว่า ตอนที่อัดเนี่ย ถ้าเราบ่อัดแกบ ก็อัดขี้เลื่อยครับ คือซึ่งขี้เลื่อยกับขี้แกบนี่ผม หา ยากอยู่ครับ เพราะว่าโรงสีก็มีอยู่ครับแต่ว่าคือ บ่ได้มีอันนี้ตลอด ตอนที่ผมทดลองคือผม จุดแล้วมันจุดยากบัดนี้ผมก็เลยใส่ใส่ตัวนี้ไปครับที่มีใส่อยู่ข้างในครับ ใส่ก็คือเพื่อที่ที่เป็นจะมีกระบอกแล้วก็ตำ แล้วก็ที่มีหูตรงกลางขึ้นมาครับ ก็ทดลองจุดไปแล้วครับคือ จุดยากคือเก่าครับ จุดยาก จุดยากคือเก่า ผมก็เลย หาวิธีครับพอดีมีพี่ อยู่ข้างบ้านครับเอ่อ ก็ สิเป็นแบบวิธีง่ายๆครับคือ ก็เป็นกระป๋องคือกันแหละครับแต่ว่าเพิ่มขนาดครับ เพิ่มขนาด เป็น ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คือผมใส่อยู่ครับผมใส่ตัวนี้เป็นหลักครับ ผมจะใส่ตัวนี้ ก็จะเห็นครับเดี๋ยวมีขี นี่ครับ คือผมจะเท มันจะมีกระป๋องนะครับ ก็จะผมจะเจาะหูด้านข้างครับ เจาะหูด้านข้างครับ ด้านล่างครับ จะให้มีลมเข้าครับ ให้มีลมเข้า แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัวนี้ ลมจะเข้าด้านล่างครับ เข้าช่องนี้ ควันจะขึ้นเนี่ยครับก็โอกาสจะลมจะถ่ายเทก็มีหน่อยครับ ซึ่งผมก็เลยว่าเออ เออเป็นตัวนี้จะดีกว่าครับ แล้วตัวนี้ถังจะใหญ่กว่าแต่ถ้ามีฝาปิด ก็จะดีกว่าครับแต่ว่าคือตอนนี้ผมปล่อยลงครับผมหาฝาปิดบ่ได้ ผมจะใส่ตัวนี้เป็นหลักเลย เดี๋ยวผมสิทดสอบไปเบิ่งครับว่ามันจุดง่ายบ่ครับ เดี๋ยวทดสอบไปเลย อ่าถ้าสิให้ดีผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าสิให้ไล่ยุงดีก็คือ หักยากันยุงใส่จักหน่อยครับ หักยากันยุงใส่จักหน่อย เดี๋ยวผมสิทดลองจุดให้เบิ่งนะครับว่าสิจุดง่ายหรือจุดยากครับสำหรับตัวนี้สิจุดยากจักหน่อยครับ หลายขั้นตอนครับแต่ว่าสำหรับตัวนี้คือ จุดไฟได้เลย ไหม้เร็ว เพราะว่าลมมันเข้าได้สุดทางครับ นี่ครับ เบิ่งควันไปเลยครับ คือเป็นอ่าฟืนแห้งฟืนเปียกได้เบิดครับฟืนเปียกอะพวกใบยูคา ที่ นี่กันก็เป็นใบยูคาครับ เป็นใบยูคาเปียกก็ได้เป็นใบสดก็ได้ครับ นี่เชื้อเพลิงดับ จุดไหม้จักหน่อย จุดบ่ยากครับ เป็นควันขึ้นพร้อม นี่ครับ คือเป็นใบอยู่นี่มีใบไผ่หลายผมก็เอาใบไผ่ใส่ก็ได้ครับ ใบไผ่ก็ได้ คือบ่ต้องย้านไฟดับเลยครับคือ ลมจะเข้าด้านข้างครับแล้วก็ด้านล่างคือจะเข้าได้ทุกทาง เนี่ยควันขึ้นคือกันครับ จุดติดง่ายครับ บ่ต้องพิถีพิถันหลายบ่ต้องไปอัด คือจุดติดได้เลย มีควันเลื่อนครับ เนี่ย เนี่ยควัน ควันจะขึ้นคือกันครับ จะมีควันขึ้นคือกันสร้างควันได้คือกัน จะมีตะไคร้หอมมีหยังก็ ใส่ได้เลยครับ บ่ต้องย้านเขาดับครับ ถ้าเขาติดแล้วก็คือยาวเลยทีเนี้ย นี่ครับเป็นควันขึ้นเลยครับ ถ้ามียากันยุงก็หักใส่ได้เลยครับ หักในคนหนึ่งก็หักผสมกันไปครับ เพราะว่า เขาก็จะซอยเติม เออนี่ก็เติมขึ้นไปจังหน่อยครับ ก็สิเสียงดังแหน่จังหน่อยนะครับเพราะว่ามีหมูกำลังเกี่ยหมูอยู่ครับ กำลังเกี่ยหมูไปพร้อม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงกว่าแล้วครับเริ่มเกี่ยหมูรอบค่ำครับหมูที่เกี่ยสองคาบครับก็เช้าแล้วก็ไอ้แลงครับสองคาบ เลี้ยงหมูนี่ง่ายครับบ่ต้องไป พิธีพิถันอย่างไรครับก็คือต้มเขาแล้วก็ ให้เขาแค่นั้นแหละครับ สำหรับคอกอะคือยังในคลิปที่ผ่านๆมาครับก็อาหารก็ยังคือเก่าครับ เป็นบอนต้ม ผสม เข้าไปครับ แต่พักหลังๆมาผมบ่ค่อยได้ใส่อั่นห้ำตัวครับ สิใส่อั่น เข้าไป ผสมผสมกับบอนเป็นหลักเลย เพราะอ่าห้ำน่าจะหายากอยู่ครับช่วงนี้ หลักๆที่ได้แต่ เอาไป เดี๋ยว สิ ถ่ายตอนค่ำให้เบิ่งนะครับว่า ว่าตอนค่ำเนี่ยควันก็สิเป็นส่ำใด ที่ผมคิดไว้เอ้ยบ่แม่นคิดไว้ครับคือ อ่า กะไว้เนี่ยประมาณ สองถึงสามชั่วโมงครับเขาสิอยู่ได้ครับ คือบ่ดับเดี๋ยวผมสิถ่ายตอนกลางคืนไว้นะครับเพื่อ สิเบิ่งว่ากลางคืนสิควันมีควันส่ำใดครับผม
นี่ครับนี่ก็เป็นการสาธิต ตอนกลางคืนนะครับผม ควันก็จะประมาณนี้แหละครับของตอนกลางคืนครับ สามารถเด็ดใบสด หรือใบแห้งใส่ได้เลยครับผม ควันก็จะประมาณนี้แหละครับผม นี่เป็นเจาะด้านข้างครับ ลมก็จะเข้าด้านข้างครับอันนี้ด้านล่างครับ ด้านล่าง ควันก็จะออกด้านบนเลยครับเป็นควันเนี่ย พัดเข้าไปคอกหมูเลยครับ คือห้อยไว้แต่ว่าถ้าจะห้อยถ้าหลังคาเขาเป็นไผ่หญ้าหรือว่าอิหยังครับอ่าออกออกห่างๆจักหน่อยนะครับผมเพราะว่า บางเทื่ออาจจะมีอ่าคือมันอาจจะลุกเป็นไฟขึ้นเลยก็ได้ครับผมเพราะว่า ลมลมมาแรงครับลมจะโกกแรงก็อาจจะเกิดประกายไฟได้ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ออกห่างๆจากที่เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็น ยากันยุงครับผมหักใส่จักหน่อยก็ได้ครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการไล่ยุงครับ คือบางเทื่อเราแค่ไล่แค่ ติดแค่ควันเนี่ยก็อาจจะ ระดับหนึ่ง ก็ใส่ยากันยุงเพิ่มไปอีกก็เพิ่มประสิทธิภาพได้หลายครับ นี่ครับ นี่เป็นควันเลยครับ เป็นควันออกเลย นี่ครับกับปองน้อย ปองน้อยนี่ผมลองแล้วได้บ่โดนครับบ่โดนอีหลี นี่หักใส่เลยครับเนี่ยหักใส่เลย ได้ทั้งก้านนะครับ ถ้าเป็นก้านเป็นไม้ง่าแห้งเนี่ยสามารถเอาก็เอาใส่ได้คือกันครับผม บ่จำเป็นจะต้องว่าก้านไหม้บ่ไหม้ก็ ผมมาเบิ่งตอนเช้าก็ไหม้คือกันครับไหม้คือกัน บ่ต้องย้านว่าบ่ไหม้บ่ไหม้บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าคือ หลักๆคือตอนนี้แหละครับ เชื้อเพลิงที่เราสร้างควันนะครับ ไหม้ไหม้ทั้งเบิดเลย เขาจะเหลือเป็นขี้เถ้าตอนเช้าเลย บ่ต้องย้านว่าโอ๊ยตกดึกไปมันสิไหม้บ่น้ออิหยังสิบ่ต้องคิดครับ คือไหม้อยู่แล้วครับ เพราะว่าลมมันเข้าด้านล่างของของถังครับผม ไหม้ ครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้มื้อนี้ก็ผมสิมีประมาณส่ำนี้ครับ ถ้ามีข้ออ่าแนวทางดีๆหรือว่าอิหยังดีๆก็แนะนำมาได้เด้อครับผม ผมสิได้ไปหาความ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้ครับผม เพราะว่า สำหรับคนที่เลี้ยงหมูแล้วก็ เอามาแชร์กันครับ ผมบ่ได้ว่าผมเก่งครับ ผมบ่ได้เก่งอิหยังเลย ผมก็ ศึกษาจากรอบข้างล่ะครับผม สำหรับไผที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้คลิปผมแหน่เด้อครับผม ช่องผมก็หมูป่าท่งนาฟาร์มครับก็เพิ่งเฮ็ดเป็นแบบ สไตล์หมูป่านี่แหละครับผมเพราะว่าอยู่คอกก็จะเลี้ยงหมูป่าเป็นหลักครับ ฝากกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้นะครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ผมขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับผม